อะไรฮะก็สวัสดีชาว Dr.Stone ทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมต่อ NEKO MIMI บรรยายเมะวันนี้ผมจะมาสรุปเนื้อหา Dr.stone ฉบับมังงะตอนที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ความเดิมตอนที่แล้วเพื่อนรูน่าจังที่ชื่อคาร์ลอสได้ช่วยรูน่าฟรองซัวและปูคาเซกิหลบหนีจากเรือเพอร์ซิอัสไปที่ตำแหน่งอูเคียว คือใกล้ๆฐานเซโน่นั่นแหละ และ senku เพิ่งชนะศึกน่านฟ้ามาหมาดๆจึงได้เดินทางไปที่นั่น จนได้พบกับด็อกเตอร์เซโนทั้งสองก็มีพูดคุยกันนิดหน่อย จากนั้น senku ก็ตัดสินใจหนีพร้อมบอกคนที่เรือเพอร์ซิอัสด้วยว่าให้ช่วยคนหนึ่งล้านคนแรกด้วย แต่ก่อนจะเข้าเรื่องถ้าท่านผู้ชมรู้สึกว่าชอบช่องนี้ ท่านก็สามารถสนับสนุนช่องผมได้ที่ตู้บุญเติมหรือ True Wallet ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลย โอเคเข้าเรื่อง senku บอกให้ทางฝั่งเรือเพอร์ซิอัสเอาทุ่งข้าวโพดเหล่านั้นนั่นแหละ มาทำน้ำยาฟื้นสภาพหนึ่งล้านคนซะ เบอร์ดี้ที่ได้ยินดังนั้นเหงื่อตกเลยนะสิ แม่งเยอะเกินสุยกะได้ยินด้วยจึงถาม senku แบบนี้เราก็ต้องแยกกับเพื่อนๆเมืองข้าวโพดนะสิ คนที่อยู่กับ senku ต่างพาตกใจกันใหญ่ ที่แผนครั้งนี้ต้องแยกกับเหล่าเพื่อนๆ ยิ่งสีหน้าไทจูนี่เหมือนยิ่งปวดร้าวเข้าไปใหญ่ที่ต้องจากคนที่รักอย่างยูซึริฮะไป senku ยังคงพูดกับทางเรือเพอร์ซิอัสด้วยภาษาอังกฤษว่าฉันไม่มีเวลามากแล้ว ผู้คนของฉันที่เมืองจะทำการประชุมระหว่างประเทศญี่ปุ่นกับอเมริกาเอง คนของ senku บนเรือเพอร์ซิอัสไม่มีใครฟังภาษาอังกฤษออกสักคนมีเพียงนิกกี้ที่ฟังเพลงของลิเลียนบ่อยๆ พอพูดได้บ้าง กับมินามิที่เป็นนักข่าวพอฟังรู้เรื่อง จึงพูดคุยเจรจากับเบอร์ดี้ผ่านโทรศัพท์ ให้รับประกันความปลอดภัยของคนที่นี่ เบอร์ดี้เลยถามกลับ เธอเป็นประธานาธิบดีหรือไง เราคุมที่นี่นะ เราจะใช้กำลังคืนมาเอง ดูเหมือนเบอร์ดี้ตอนนี้ไม่ต้องการเจรจาสักเท่าไหร่ นิกกี้แม่งเลยโวยวายซะเลยหนวกเว้ย แกเชื่อแค่ฉันซะ เบอร์ดี้ยังเมินต่อไปพอบอกเรื่องนั้นเอาไว้ก่อน บอกน้ำยามา นิกกี้เลยโวยวายใส่เข้าไปอีก เม็ดข้าวโพดอุดหูอยู่หรือไงไอ้แก นี่ไม่ใช่เวลามาต่อรองนะเว้ย ลงมือได้แล้ว พวกเราควรจะสร้างสัมพันธ์ที่ดี และคืนชีพหนึ่งล้านคนให้เมืองข้าวโพดนะ นิกกี้พูดมาขนาดนี้เบอร์ดี้จึงยอมตกลงแต่โดยดี โดยเขาจะเป็นประธานาธิบดีชั่วคราว จะคอยสร้างสัมพันธ์ที่ดี จนกว่าจะนำตัวเซโนกลับมาได้ ที่นี่จะกลายเป็นที่หลบภัยเพื่อคืนชีพหนึ่งล้านคน เมื่อทางนิกกี้เจรจาสำเร็จเบอร์ดี้เลยหันไปคุยกับ senku ทางโทรศัพท์ต่อ โดยเขาข่มขู่ senku ว่าไม่มีใครหลบหนีสแตนลีย์พ้นหรอกนะ นั่นคือสิ่งที่เขาพูดใส่ senku และเรือ senku ก็ต้องผ่านเส้นทางเรือเพอร์ซิอัสด้วย ฉะนั้นเขาต้องเจอกับสแตนลีที่อยู่บนเรือเพอร์ซิอัสแน่นอน สีหน้าสแตนลีตอนนี้ดูเครียดแค้นเอามากๆ เมื่อเวลาผ่านไปสักพัก และแล้วเรือ senku ก็ปรากฏต่อหน้าสแตนลีเขาจึงรีบหยิบปืนมาเล็งทันที แต่ทว่าที่นั่นได้มีเมดูซ่าอยู่บนหัวเรือด้วย พวกของ senku ที่อยู่เรือเพอร์ซิอัสก็มีงงๆนะสิ ใส่มาทำไมบนหัวเรือ ยูซึริฮะก็นึกบางอย่างออก จึงรีบประชุมกับพวกตัวเองทันที จากนั้นต่างคนต่างพาตะโกนว่า แย่แล้วลำแสงกลายเป็นหินกำลังมา ลูกน้องสแตนลีย์บางคนที่ไม่รู้จักสิ่งนั้นจึงวิ่งหนีกระโดดลงเรือกันจ้าละวัน ส่วนสแตนลีย์รู้อยู่แล้วสิ่งนั้นคืออะไร จึงยิงมันล่วงทะเลทันทีทำให้พวก senku ตอนนี้ปลอดภัยจากกระสุนและผ่านเรือเพอร์ซิอัสไปอย่างง่ายดายเมื่อเรือ senku ผ่านไปผู้คนบนเรือเพอร์ซิอัสรู้สึกโล่งใจมากที่พวก senku ปลอดภัยจากสแตนลีย์แล้ว เลยพากันมาโบกมือส่งท้ายการจากลาครั้งนี้ฝั่ง senku โครมเองก็จะไปโบกมือกับเขาบ้าง แต่อุเคียวก็ห้ามไว้ อาจจะโดนสแตนลีย์ยิงหัวก็ได้นะ มันคุ้มค่าที่จะเสี่ยงงั้นเหรอคำตอบที่ได้มาจากโครม มันคุ้มค่าที่จะเสี่ยงอยู่แล้ว ฝั่งเรือ senku จึงพาโบกมือลากันไป ยิ่งไทจูถึงกับร้องไห้น้ำตาไหลเลยทีเดียว senku ก็ปลอบใจ พวกเราต้องเจอกันแน่นอนอยู่แล้ว พวกเราจะต้องสร้างเมืองทั่วโลก ก้าวไปข้างหน้า เราจะทิ้งสแตนลีย์และคนของพวกมัน โดยล่องเรือไปทั่วโลกไงล่ะ นั่นคือสิ่งที่ senku ปลอบใจไทจู ส่วนเป้าหมายร่องเรือครั้งนี้ของ senku คือไปทวีปอเมริกาใต้ จุดกำเนิดแห่งแสงมรณะกลายเป็นหินนั่นเอง และนี่ก็เป็นเนื้อหา Dr.stone ฉบับมังงะตอนที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า สำหรับใครที่ถูกใจช่อง NEKO MIMI ก็อย่าลืมกดติดตามหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Subscribe และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และแบ่งปันความชอบของคลิปนี้ไปให้คนอื่นดูและติดตามช่องผมไปอย่างยาวนานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าลาโยดาเซตไลน์